เจ้าผิดเต็มเต็ม แต่บอกว่าบ่เป็นหยัง
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยครับเด้อมื้อนี้มาพ้อกับน้องอาร์ตบิ๊กบูมคนเก่าคนเดิมอีกแล้วครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องนะครับ มากินเอ่อซุปหน่อไม้พี่น้องครับ และก็สิมีผักก็สิมีเอ่อ มะเขือเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิมีหมากกระถิน และก็หมากถั่วพี่น้องครับมื้อนี้ผักบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้องครับนี่ฮะ คือเก่าพี่น้องครับมามาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันครับซุปหน่อไม้แซ่บๆครับพี่น้อง โอ้พี่น้องครับมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มครับมื้อนี้ กับลมเย็นๆครับพี่น้องมื้อนี้ลมบ่แรง ลุงป้าน้าอาได้หยังกินน้อพี่น้องครับทางนั้นน่ะ อืม มะเขืออ่อนๆพี่น้องครับ ซุปหน่อไม้แซ่บๆคำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> กินข้าวยามแลงเนาะพี่น้อง กับ ซุปหน่อไม้แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ซุปหน่อไม้มื้อนี้ใส่หลายอย่างพี่น้องครับ ใส่เห็ด ใส่หัวหอม ใส่หมักถั่วพี่น้องครับ อืม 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 โอ้ยเห็ด ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืมเห็ดตอนใหญ่ๆเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทางสปป.ลาวทางมาเลเซีย ทางฟิลิปปินส์ ทางเมืองนอกพี่น้องมาเด้อ คนอีสานบ้านเฮา มากินซุปหน่อไม้นำกันครับ อืมแมงไม้อยากกินนำ ใส่หมูพร้อมพี่น้องครับ มีหมูพร้อมนิดนิดหน่อยหน่อย อื้อหือ มาพี่น้องมา มะเขือกรอบๆอ่อนๆพี่น้อง มะเขือ เข้าท่าอยู่พี่น้องเข้าท่าอยู่ ซุปหน่อไม้โตใหญ่ใหญ่คำใหญ่ใหญ่ แมวผมก็มากวนแมวผม <coughs> มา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  อื้อหือ <coughs> อาหารอีสานบ้านเรา แซ่บหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ ลองหามาลองหากินเบิ่งเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้องเอ้ย เสิร์ชเบิ่งเลยใน YouTube นั่นเขาเฮ็ดแนวใด เฮ็ดแนวใดใส่หยังแหน่ บ่ว่าสิเป็นแกงหวายบ่ ซุปหน่อไม้บ่ แม่นหยังอีก แกงหยวกกล้วยบ่ หลายอย่างพี่น้องครับแซ่บหลายอย่าง อาหารอีสานอาหารอาหารพื้นบ้านมันแซ่บหลายอย่างพี่น้อง อาหารอีสานแซ่บหลายเด้อ สมัยผมยังน้อยผมเกี่ยวข้าว เมื่อยเมื่อย กินหยังก็แซ่บพี่น้องคันเมื่อย คันว่าคันหิวเดะ เขาเจ้าเป็นห่วงเป็นห่วงผม ญาติพี่น้องเป็นห่วงว่าเอ้ยกินหลายเด้อระวังอ้วนว่าซั้น ผมก็อยากอ้วนอยู่ผมก็ได้ <laughs> อื้อหือ มะเขืออ่อนๆพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก อื้อหือ <coughs> แมวผมก็มากวน แมวอีกตัวมาแล้ว โอเคครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้เนาะน้องอาร์ตบิ๊กบูมก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องพี่น้องเด้อ <laughs> อันอย่าลืมกดติดตามให้น้องอาร์ตบิ๊กบูมนะครับนะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้น้องอาร์ตบิ๊กบูม ขอไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปต่อไปมื้อใหม่มื้อ <coughs> มื้อใดมื้อใหม่มื้ออีกก็ มาเบิ่งกันอีกเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ กินเวลาไปพอสมควรแล้วสำหรับมื้อนี้น้องอาร์ตบิ๊กบูมขอบคุณครับ